ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู รถที่ร้านเรานะครับ วันนี้มีอยู่ แดง3คันนะครับ แบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็แบบ ร่วมสมัยครับ อันนี้มาสด้าครับ ตัวนี้จะเป็น นิสสัน ตัวนี้จะเป็น BM ครับ ตัวนี้จะออกดุดันนิดนึงนะครับ คันนี้ก็ เดิมๆ มาคันนี้ก็ สมัยใหม่ครับ สวยๆ ข้างหลังเราไม่ขายนะครับ